ประวัติพระพุทธรูปปางไสยาสน์ วัดเชียงทอง พระพุทธรูปปางไสยาสน์ที่ประดิษฐานอยู่ที่หอกุหลาบ วัดเชียงทอง แขวงหลวงพระบาง ถูกสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ตรงกับปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า โดยพระครูมหาสมเด็จสุวรรณปัญญา ในรัชสมัยของพระเจ้าชัยยะจักรพรรดิ แผ่นแพรว ผู้ปกครองนครเชียงทองหลวงพระบาง สร้างขึ้นด้วยทองสำริด หุ้มด้วยทองคำเปลว ภายหลังเมืองหลวงพระบางถูกสงครามฮ่อเข้ามารุกราน ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ วัดเชียงทองถือว่าเป็นวัดเดียวที่รอดพ้นจากสงคราม และหลังจากนั้นมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ฝรั่งเศสก็ได้เข้ามาปกครองลาว ไม่แน่ใจว่าปีใดที่ฝรั่งเศสนำพระพุทธรูปปางไสยาสน์ไปไว้ที่กรุงปารีส และต่อมาก็ได้นำกลับมาคืนให้กับลาว ประดิษฐานอยู่ที่เวียงจันทน์เป็นเวลา สี่สิบ ปี ประดิษฐานอยู่ในวัดศรีสะเกษและในสมหอพระแก้ว จนกระทั่งปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม สมเด็จพระเจ้าศรีสว่างวงศ์และพระมเหสีคำพุย ซึ่งมีความเลื่อมใสศรัทธาต่อพระพุทธรูปองค์นี้ จึงได้อัญเชิญจากนครหลวงเวียงจันทน์ขึ้นมาประดิษฐานที่นครหลวงพระบาง พักไว้ที่วัดใหญ่สุวรรณภูมาราม ในวันจันทร์ขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือนสาม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม และในเช้าวันอังคารขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสาม ก็ได้อัญเชิญมาประดิษฐานที่หอไสยาสน์ หรือเรียกว่าหอกุหลาบ ที่ได้ทรงสร้างไว้เพื่อรองรับพระพุทธรูปปางไสยาสน์องค์นี้ และตลอดรัชสมัยของพระองค์ และเจ้าศรีสว่างวัฒนา ทั้งสองพระองค์ได้อุปถัมภ์วัดเชียงทองเป็นพิเศษ จนสิ้นรัชกาลของทั้งสองพระองค์ และอีกประการหนึ่ง วัดเชียงทองจะเป็นวัดที่ลงสู่ท่าเรือหลวงของกษัตริย์ ที่จะเสด็จลงขบวนแห่เรือของกษัตริย์ในแต่ละปีอีกด้วย หอกุหลาบไม่เพียงแต่เป็นหอที่ใช้ประดิษฐานพระพุทธรูปปางไสยาสน์เท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวลาว หรือชาวนครหลวงพระบาง จากแก้วโมเสกที่ประดับตามฝาผนังหอเป็นรูปต่างๆ บอกเล่าเป็นนิทานพื้นบ้านที่มีคำสอนเกี่ยวกับธรรมะ ไว้เตือนสติผู้คน เช่น เรื่องกรรมตามสนอง หรือความกตัญญูอันเป็นผลงานที่มีคุณค่า วัดเชียงทองแห่งนี้จึงกลายเป็นสถานที่สำคัญที่ควรมากราบไหว้บูชา เพื่อขอความสิริมงคลแก่ตัวเองสักครั้งหนึ่งในชีวิต